ประพฤติตนให้ดีงาม มีหลักอยู่5ประการ ข้อแรก ห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตผู้ใด เพราะมันก็กลัวความตายเหมือนกับเจ้า เมื่อหยุดพรากชีวิต เจ้าจะพบความเจริญและการยอมรับในตัวเองของเจ้าเอง ข้อ2ห้ามลักทรัพย์ผู้อื่น จงเข้มแข็งมากกว่าที่จะอ่อนแอ ข้อ3ห้ามทำผิดเรื่องชู้สาว จงซื่อสัตย์ต่อภรรยาของตนเอง ข้อ4ห้ามพูดปดมดเท็จ จงอย่าพูดอะไรที่เสนอความจริงที่ต่างออกไป ข้อ5ห้ามเสพติดของมึนเมาทั้งหลาย